สบายดีทุกคนสำหรับหนึ่งเล่าในคลิปนี้เนาะอายุนจะมาเล่าเรื่องเขาปุ่นผีเขาปุ่นผีถ้าเกิดเป็นภาษาไทยเนาะอายุนบนเอใจว่าเขาสีหองว่า,าขนมจีนใด้หูก็ลองคอมเมนต์บอกอายุนเลยเนาะว่าเขาเอิญเขาปุ่นคือกันบ่อหรือว่าเอิญขนมจีนเนาะคอมเมนต์บอกอายุนในเด้อเนาะ เรื่องเล่าที่ยุนจะมาเล่าในคลิปนี้เนาะเป็นเรื่องเล่าของลุงแกว้วเป็นคนอยู่ในหมู่บานอายุน,นี่แหละเราเองกับสมัยตอนยังหน่อยเนาะเราเล่าให้ฟังว่าครอบครัขวของเราหันทุกอย่างลําบากแล้วก็แม่ของเราเนาะเป็นแม่ค้าแล้วก็มีอาสีค้ายขาปุนหรือว่าหาบแบกเนี่ยทุกคน,นใส่ไม้ข้านนี่แหละหาบแบกเลาะค้ายขาปุนตามมูบ้าน ลวกษณะหมู่บ้านต่างๆบว่สิเป็นในส่วนง,งานบุญวัดบองานบุญทงบุญทาหรือว่าบุญตั้หมู่บ้านต่างๆนี่แม่เรากะหาปลอกคลายเราด้ยวยความถุงอย่างลําบากลองมาพังวิถีชีวิตแล้วก็เรื่องเล่าของลุงแกวเนาะที่ว่าได้ไปพบเจอกับเหตุการณ์ร้อนๆเหตุการณ์แปลกๆสมัยตอนเรายังเป็นเด็กหน่อยสมัยตะกีตะกอนเนาะทุกคนลองไปฟังกินอ้ของคนอาเก่าๆเนาะลองมาฟังนํำกันเนาะแต่ก่อนจะไปฟังก็อย่าลืม ก็ไหลแหยอายุนิเดอร์เนาะคิปนี่ย,นนอ,ยอายโคจักหนึ่งพันไหลทุกคนเพื่อเป็นกำลังใจให้กันเนาะละ้วกาเรื่องเล่าต่อไปนีเนาะถือสว่าอายุนมาเล่านิทานในฟั่งเนาะเป็นคมเสือส่วนบุคคลอันนี้ปรัใส่วิจารณญาณในการรัสชมมาฟังให้ดีๆเนาะทุกคนฟังเพื่อควบบันเทิงฟังเพื่อความวลซื่นอันนี้ก็บวากันเนะาะวันนี้มาเข้าสู่เรื่องเล่ากันเลยเรื่องเล่านี้เนาะก็ได้เกิดขึ้นมาหลายสิบปีทุกคนเออหลายปีแหละ เป็นเรื่องเล่าของลุงแกวหรือว่าคนอยู่ในหมู่บ้านอายุน,นา้ายเดี๋ยวมาเล่าให้ยุนฟังว่าสมัยเรายังเป็นเด็กหน่อยอายุประมาณ14-15ปีนี่แหละแต่ว่าพอของเราหันแบบเสียไปตั้งแต่เรายังน้อยๆเนาะแบบว่าพอเราเสียย,ย่อนสมัยหนานาอบ้านเมืองเฮาบทท่านสงบเกิดทรงข้ามเนาะพอไปเป็นทหารแล้วก็ได้แบบ ตายแบบสาบซูนไปเลยนะแบบโบเห็นกับมหาหาลูกหาเมียก็คือสิแมนแบบตายในอ่าสงครามเลยเนาะพอของเราแล้วเองก็อยู่น้ำแม่มมยยยยแล้วก็มีแม่ใหญ่พ่อใหญ่อ่ะก็อยู่นํากันจังซีและครอบครัวแม่ของเราก็เป็นผู้ดูแลครอบครัวเป็นเซาลักว่ญญาซั่นซะเออก็บ,บ่ได้เอาผัวใหม่ดอกแล้วก็ับนี่แลหละเฮ็ดอาชีพขายข้าวปุ้นนี่แหละเราบอกให้ฟังว่าตอนยังน้อยโอ้ความทุกข์ยากลําบากทุกคน คือ <K un> คนสมัยเดียวน,นี่เนาะเขาเห็ดข้าวปุ่นนะมันก็สีง่ายแน่นะมีเครื่องจักรมีเครื่องอหงซีซีแปง้งซียังนะมันก็ง่ายสะดวกสบายแต่ว่าคนสมัยตะกีตะกรนเห็ดข้าวปุ่นนี่ลำบากทุกคนอันนี้อายุนก็เคยเห็นแม่เห็ดต้นยังหน่อยเนาะก็จื้อแนบ่จื้อแน่เดี๋ยวลองมาฟังลากันเอาว่าสิเป็นเดวได้เขาสิเอาเขาเนาะขขาซานเท่านี้แหละแต่ว่าคนสมัยตะกรันะมันทันมีหงซี เขาเปลือกเขาเนี่ยครัก็สิมาต้มนะต้มแล้วก็มาฟัดเก็บกาเก็บแกบออกแล้วก็เสียเอาไปมาเออเอาไปมาไว้ไปมาแล้วสองสามคืนบอกอายุนกบเนยใจเนาะแล้วก็บอกอายุนกบูจือว่าเขาเขาเนี้ยบแล้วเขาจ้าเห็ดเพื่อให้หูก็ลองคอมเมนต์บอกอายุนเนี่เนาะอายุนเองกบูจือแล้วก็บอกคอยได้ใส่ใจปัญหาตอนยังหน่อยเนาะก็เคยเห็นเมเฮ็ดอยู่ดอกเขาเกษียเขาไปมาแล้วก็ล้างมันแล้วก็เอาไปต้มต้มใส่โคกมองเลยแหละบางคนก็สิเป็นโคก โคกใหม่ใหญ่ยแล้วเขาก็เจาะทั้งกลางเนาะแล้วก็มีสากสากกระเบื้องบางญ่เป็นโคกนะครับตั้ะมบางคนก็จะเป็นโคกเหยียบแบบโคกมองออตีนเหยียบเปล่านะก็มีลายหูแบบเนะาะอยู่แน่งกะทันนอนยุกนั่นกับตําตําตําเหยียบตําแปะงันนะเออตั้มเขาอะไรตั้มมันมุนๆเนี่ยมันเป็นแปงเขาก็เอาไปเอาไปขันไปยังอะไรไปขัน แบบมีหนามเย็นยอดใช่น้ำน้ำเย็นบดเลือน้ำอุ่นบ่อยย่นกับบูชือหรอกก็คั่นเอามือเนี่ยแหละคั่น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 หลังจากคั่นแล้วเนาะกับคางหม้อต้มน้ำแล้วก็มีแบบเขาเอากระป๋องกระป๋องตามีฮะนี่แหละเขาจะเจาะเจาะหูเจาะหูแล้วเขาก็มีผ่าผ่าแยงเนี่ยนี่แหละเขาแป้งไปใส่หานเขาก็บีบใส่กับน้ำห่อนาะบีบแบบบีบเห็ดประมาณนี้แหละกวนกวนมันมันก็เป็นเส้นเป็นเส้น แล้วก็ก่อนก่อนเขาจะเอาไปบีบเขาก็แป้งนะครับก็ต้องเอาไปตองก่อนเในทุกคนเออเอาผามาแล้วก็ตองขัดเอากากมันออกนะก็ว่าแล้วยุ่งยากหลายขั้นตอนว่าถุัตว์ถ้าเกิดว่าเป็นน้ำถ้าถ้าไทยเอิ่นมันเป็นน้ำยาเนาะถ้าเขาเอิ่นมันเป็นน้ำแกงข้าวปุ่นก็สิเอาป้าเนี่ยเห็ดป้าคอป้าดุกป้านิน่งป้าไนก็ตามฤดูกาลนี่แหละว่าแล้วเอออเาป้าอย่างนี้เห็ดเห็ดเ,เป็นน้ำเงีอ เกเฮ็ดบ่แล้วคุ้มลำบากเนาะลุงแกบอกนะเฮ็ดจังิงๆแเราเองขี่ขานมันก็มีส่วนที่ว่าเราขี่ขานนั่นแหละเพราะว่าวัยรุ่นเนาะขึ้นใหม่ก็ยังไปลีนลน้ําหมูนน้าครูแล้วอีกอย่างกัต้องนในสวยแม่ตั้มเนี่ยตั้มขัปนนบขปุ้นนี่แหละบ่เราขี่ขานนั่นแหละตําแล้วก็ต้องได้ไปหาฟื้นหาหยั้งสวยแม่มาต้มมาเฮ็ดอยังนี่แหลกะก็ถือว่าหยุงยากหลายขั้นตอนมือได้แม่เสียขับปุ้นไปขายนี่ก็พ่อใหญ่แม่ใหญ่นี่ก็ได้มาสวยกันสวยกันเฮ็ด กตมีหลายขั้นตอนเนาะทุกคนเราทุกอย่างกาเช่นซะกลัวสีใดขับปุ๋มมากแล้วคนตะก,กีเนี่ยก็คือว่าเป็นอาหารสันเลิศเป็นของแสบแล้วเนาะตัวอย่างว่าคือซีเมนบุญบานอายุน,นี่ตะกอนเนาะเขาเห็ดขับปุ่นเขาต้มขนมเนี่ยอโอ้ยไปกินแห้วเออไปเหยี่มไปยามกันไปกินขับปุ่นบานข่อยบานเจ้าที่เจ้าที่ข่อยเนาะก็คือว่าเป็นอาหารแสบอาหารสันเลิศของคนลาวเฮาแร้วคนอีสานคนสมัยตะก,กีตะกอนเนาะทุกคน เป็นอาหารประจําบ้านเลยนะสมมุ่รมีบุญบานอยังนีก็แม่นได้เฮต้าปุ่นและตอนกันเอาไว้ตอนรับแคกเออาม,าม้หย่าไมาย่มกันนี่แล้วเนาะทุกคนเนาะบันนี้ครับก็มีอยู่ส่วนหนึ่งที่ว่าลุงแก้วนะเราก็อยากได้รถเอออยากได้รถทีบสมัยนะั้นเนี่ยมันรถจักก็มี่รอกแต่ว่าน้อยสิมีนะมีแต่คนอยู่ในเมืองคนมีเงินยังมีนะเราผัดยาอะไรรถทีบเนาะเพราะว่าเห็น พวกแมแ่ฆาแถวในเมืองเนี่ยเขาเจะใส่ใส่เครื่องใส่ข้องเนี่ยแหละก็ล่อไปขายตามหมูบ่บ้าศเราเราก็เห็นเขาขี่รถถีบแล้วก็เลยอยากมีรถถีบนอีกอย่างกัแบบคิดว่าเออแบบใหญ่ไ,ไปกัแบบโพสิได้ไปสื้อเครื่องสื้อข้องหรอไปล่อขายนะแบบบริยาเฮ็ดกับปุ่นขายน้ำแม่แล้วนะอีต้นแม่เสั็จมันหยุ่ยงหยากมันไล่ขันต้อนไล่แล้วแม่ก็ต้องได้หาบกับปุ่นเนี่ยล่อขายตากแดดตากฝน เลาะคล้ายไปตามหมู่บ้านต่างๆย่างไปแบบทุกอย่างกน,นะกับอีต้นแมร์แล้วก็คือเราเอออยากได้รถทีบหรออีย่างกับว่าจะไ,ไปซื้อเครื่องซื้อข้องเต่นในเมืองมาเลาะค้ายในหมูบ่บ้านเห็นขจเจ้าคา้ายแต่ละเถือกับแบบคล้ายดีนะบะว่าิเป็นเสือพานาแพ้เ,ออเครื่องใส่ในขั้วเือนนี่แหละก็อยากได้รถทีฟเนาะนึกมากับเพื่อนเพื่อนเพื่อนลุงเก้ี่ยเป็นเพื่อนอยู่นะแปบลบว่าเพื่อนหน้าติดกับหมู่บ้านนี่แหละแต่ก็บไริหางใกล้หมู่บ้านไปนได้ดอกเพราะว่าเรามีงวมีคว้ว แดีว่าอยู่ก็ไห้กับหน้านะพอญ่ไม่ใหญ่ก็พอได้ซานตัดไม้ไผ่แถวหน้ามาซานกระตากระบุ่งคลายอย่างนี้แหละพอแวันแรกแรกเป็นยู่หน้านะบทเขามาอยู่บ้านเราเอางก็ได้บัดนี้เราสิไปโรงเรียนเนาะย่างจากเฮือนหน้าเราย่างจากเฮือนหน้าเขาไปในโรงเรียนในหมู่บ้านมันก็นใส่ใส่เวลากระโดดย่างใกล้ลาย10กิโลนี่แหละเราก็อยากได้รถทิพย์กว่าไม้ก็เลยไปบอกกับแม่ว่าแม่เออ อย่างไรรถทีบไฮเม่ซื้อให้แน่บัดนี้แม่ก็ไปทามทามเมค่ะที่ว่าเขามีรถทีบรถเมา้ายเครื่องอะน,นะก็ไปทาม,มาอู้ราคาเท่านั้นเท่านั้นแม่ก็สูราคาบ่ไวเนาะราคาก็แต่เกาาเา่าประมาณเราบอกประมาณเจ็ดแปดสิพันนี่แหละเจ็ดแปดสิพันแต่ว่าสมัยนั้นมันก็มันก็แพงเนาะมันก็หาย,ยากแล้วจ้ะรถทีบก็เป็นรถทีบรถทีบกล้าแขกทุกคนรถทีบซุ้งๆเลยรถทีบกล้าแขกคนตะกี้ชิโฮดีเนาะ ยังไดงรถถีบแบบนั้นแหละแล้วว่าบัดน,นี้ก็แม่ว่าคันอยากได้กัหาหาเงินช่วยแม่ว่าซั่นเอบ่ต้องขีขข้ขานเวลาแม่ใส่เวียกนันคือไปคล้ายข้าวปุ้นอยังก็ไปนําแม่อยังนะเฮ็ดเวียกช่วยแม่แม่ซีคอมเงินแล้วสิซื้อให้บัดน,นี้เราก็มีความหวังเน,นาะจังได๋รถถีบก็เลยตัดสินใจดุมันว่าซั่นวยเวียกช่วยงานแม่บัดน,นี้ก็ยามมีบุญเนาะตัวอย่างว่าบุญธงเออบ้านข้าง,างๆช่วยแม่ได้เฮ็ดเวียกแล้วก็ ไปคายเครื่องน้ำเมรแล้วยางขายกับปุลนล้อคายคำบนแรกจะได้กลับมาเฮือนบางมืออะแต่ส่วนใหญ่เราคายขาดดอกทุกคนหรือคายขาดคายดีไปบันไดกับเบิดเกี่ยงเบิดเกี่ยงแบบว่าเขามักสืมากินนเนาะมันมันเป็นคองเห็ดหยากัาสันซะขันโบเมนย่ำบุญย่ำอีนย่างนี่กับสิบริกินนะนะบันี้ก็ไปกับห้าเงินอยูจีแล้วก็แม่เราบันี้ก็มีอยู่มือหนึ่งส่วนอาหารเป็นส่วนที่ว่า มูบ้านคางๆขาเจจามีเขาสีมาซ้ายน ắng, ออั้อทรายนั้งก้างแป้งนี่แหละแต่ว่าเขาก็มาทุกปีดอกบางบอลกับสีมาซ้ายอยู่ในวัดบางบอลกับสีไปท้ายอยูอ่อยู่หงเฮียนบางบอลกับสีไปซ้ายอยู่ตั้มทงไฮทงหน้าวะแล้วตามควมมาสสมนะบางคนเหมาะสมอยู่วัดกับเห็ดอยู่วัดเห็ดอยู่หงเฮียนเห็ดอยู่เดินบาน้านยังกะกันแลลวแต่เขาเนาะแต่ว่าส่วนไหนเป็นส่วนที่เขจ้าเจไเดไปซ้ายอยู่ในวัด ทายนังกลางแป้งนี่แหละแล้วเองก็ดีอกดีใจแล้วนานนึ่งมากถือว่าอู้สมัยนั้นพอได้ไดเดบงน,งนันเเงเนาะเออเบงนังเข้ามาซายห้เนี่ยอู้ถือว่าเป็นสุดยอดแล้วเนาะคนตะกี้นี่โบว่เปซิมีโทรศัพท์ลินบ่เป็นซิมีแบบความนนาสนใจที่ว่าดึงดูดนะเออครื่องฮาได้ไปเบงนังกลางแป้งนี่มันกระต,ต่นเตะน,ดนได้นด้นเด้เห็นเท่อหนึ่งดนๆ้นด้เห็นเ่อนึง อันนี้ก็เห็นมูเห็นครูเห็นผู้เสียผู้สาวหลายคนเนาะได้มาเบิ่งนั่งซะมันก็มว้วน่าซาถือว่าเป็นงานเป็นงานมววนกกน้วน่าซาแล้วองกเหรอว่าใจฟูและได้ยินว่าเขาสิมาทายนางบัดน,นี้ก็ไปบอกกับแม่แม่ก็เลยว่าเออเขาสั่งก็ดีแหละพ่อได้เอาข้าวปุ้นเฮานี่ไปขายอยู่ในงานเลยอืมโมเงินสวยกันได้หาเงินหาเงินซื้อรถทีฟขยันได้รถทีฟแม่ก็บอกเลยเดี บันี้กัสมกลางเว้นกับเฮดเวียงนั่เมร์แหะเฮดเบียกเกีย่ยมเครื่องเกี่ยมขพงสิไปคายคัมมาปับเริ่มประมาณซีโมงนี่ก็เริ่มยางและยางเข้าไปในมูบานแหละไปวัดอยู่บ้านข้างๆนะเขาเจะเริ่มทรายนางกลางแป้งยางไปก็มีคนมาคายเครื่อ,องร้ายคือกันเออพวกมูบานต่างๆนี่แหละเขาคลายสมัยนั้นเนาะก็มี มีมักซารีแนะ่มีมักซาลีมีต่มในทว่วดินเออขาปุ่นเขาก็มีคือกันเขาปุ่นเขานมเ,ออเครื่องเดือกเครื่องดื่มเสียบออกเสียบเอ็นเนาะต่มไข่ลูก,กยังก็มีลายอยู่ดอกคายบันี้์กับไปไปกับ้นหมากนะลายตาแล้วบ่จักผู้เฒ่าผู้แกเด็กหน่อยเนาะก็ลายคายบันี้ก็นั่งทางขางแม่แม่ก็คายหาบได้ตะกี่นะี่หาบ ใส่กระตากระบุ่งเลยแหละไปขายพายมาใครมาซื้อกใส่ถวยเนาะตักถวยให้เขาถวยเขาก็นั่งกินกับหันแเลยบวงเลยแหละใส่บวงตักกินตักกินแบบโบมีโต๊โบมียังสาสปูให้เขานั่งแนละ้วมีแต่ว่าหาบคายบริษัทมีแต่เอาถวยตักเขากินอั่างนั่นก็ถือว่าคายดีเนาะในมือนัานเพราะว่าคนก็มาซื้อร้ายดิบันนี้ก็ขอบแม่เด็กๆนะอยากเขาไปเบังนั่งบริษัทสิบบริคลายนะั้นสิบบริช่วยแม่คายเราได้บริษัทแม่ก็ กับบหามนอนเออไปแต่ว่าไปแล้วขันอยากนอนแล้วมาห้าเม่เด้อสันเออแม่ขี่ข <classified>? ันไปโลหาได้เพราะคนมันไลยเด็อไปแล้วหงจักไปหงจักมาสันขันอยากนอนแล้วมาห้าแม่วันนี้เราขับไปไปกับไปเห็นมูเนาะเห็นมูก็นั่งเบิ่งน้ำกันเมื่อคนกับมาแต่ใกล้นี่แหละมาเบิ่งน้ำกันก็นั่งเบิ่งกับมวนซืนแล้วบอกบอกว่าควบมวนะล้วว่าปวดเงียวนี่บอกควมขี่หายจนบวอยากลุกไปเงียวแบบบวอยากพาด เบือผาดอดเด็ดยังนะแบบนั่งมันกำลังมัวนอนนั่งตะกี้มันก็เป็นผาบขาวดำมาแหละเป็นผาบขาวดำมันก็แจงแน่โบแจงแน่แต่ว่าสมัยนั้นนอนมันก็ถือว่าสุดยอดแล้วแล้วไฟฟ้าบ่มีเขาก็ใส่เป็นจั๊กใส่เป็นจัก๊กไซด์มันนี่แหละใส่จักปั่นปั่นแบบแทนไฟยังนะเพราะไอคนตะกี้ตะกอนกับซิมูดีเนาะวันนี้เบิงนางแล้วนะคนกับเริ่มทยอยเมื่อได้มันเดือดเลยดิน้ำหมอกในเริ่มตกแหละเริ่มเย็นๆย็นหนาวหนาวแล้ว นั่งกับสีเหลืองเบิดแล้วเขาก็เฮเมื่อเฮเมื่อแล้วผู้เฒ่าผู้แก,ก่ก็หอบสาดหอบมอนผ่ได้มีลูกมีเตาก็อหอบแบกเจียวกันเมื่อย่างแต่เมื่อไผเมื่อมันปนี้เขาแล้วก็เห็นเขาเมื่อแล้วก็เลยย่างมา้าแม่มากกับแม่์ค่ายก็จะนอนค่ายเบิดดไปสันสัเออค่ายเบิดบนันนี้กได้เวลาเมื่อเก็บเครื่องเก็บคลองแล้วก็ย่างเมื่อย่างเมื่อทับทิมกับหววก็เห็คคนคนแนแล้วเนาะ ไฟกระบ,บอกไฟตะเกียงพอได้มีเงินน่ก็มีไฟสายเราเองกันมีไฟสายกันเมสือไฟสายเนี่ยกันย่างซองทิบิตกัเห็นคนไล่ยอยู่ดอกไฟกับเขาเงื่อนไปเงื่อนมับนบินย่างออกเมื่อย่างออกเมื่อบินเนี่เฮือนเราเป็นเฮื่นหน้าเราอยู่ถ่ายมูบานก็ถือว่าเฮื่นใกล้แน่ย่างมากับมีผ่านปลาผ่านดงนะก่อนชีววัอดเหื่น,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 นหน้าเราบินกันย่างไปย่างไปกันย่างไปหอดบนดงหวัวกุดบานเผอินเราดงหัวกุดเป็นดงแบบ เป็นดวงกมใหม่ใหญ่ลายแถวหน่อยเย็นๆอะไรอย่างกาไป็นกลางคืนเป็นแต่ย่านนะครับอันว่าบรรยากาศเนี่ยกระย่างแม่นี่ยครับเธอไฟทรายยางก่อนแล้วก็กระย่างน้ำลังได้ยินเสียงเกือบแม่ลูกนี่ยางแตบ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 แล้วใส่เกือบแตะเกือบมาดาวข้อนี่แหละเกือบก้าสังยางแตบแตบแตบเลยย่างน้ำกดนไปแม่แล้วก็หาเสียงหม้อกับกระจ่องกับถ้วยกับบ่วงนะ บบว่ามันคลายเบิดแล้วนะมันเบามันยางมันก็จะดังก้องแรงกงแรงก้งแรงแบบมันดังกอแกงกอแกงกองแกงนะนะแม่หาบเดยางมันก็ดังก้องแกงก้องแกงยางไปยางไปงไปบน้ไปหอดดงหัวกุดไปหอดดงหัวกุดหันพอดีแม่หันเห็นเห็นว่าคือว่ามีเงาดำๆนี่ตัดหนาเราไปบนดงหัวกุดอะวดวดไปสะแม่ก็ยุดจึงยุดจึงแล้วก็ยางมากหัวนี่จนสิต่ำครับ อกระตาเมตัามาวเราหาบมากเลยงวดจุซิ่ตัมเลยยุดยังแม่เลยท้าเมนะยุดยังแม่เนะอาสันแม่ว่ายางไว่ายยางไว่ายไปผ้าเมื่อเอาสันย่างแม่กินซองไฟเบิง้งหลักกันยางเมื่อนะแบบเห็นแล้วแต่แมยันโบวโบว์วอลบ์โบ,โบ,โบ,โบโถ่วงยนันหลวกล่ะชีตืน่นชี้หยาดน,นะนะยางไว้ยยางไว่ยจ้ยางก่อนแม่มาเนี่ยเมเราเกิดเราไมายางก,ก่อนหรอกซองไฟซ้ายหายดีความทำเป็นห่วงแหละแม่กันยางตามลัง ยาไงาไหวยางไหวบอกลูกนะย่างไปย่างไปเราเราบูหูแจักไงซะเราตอน,น,นบูหูแจ๊กอินูอินเน่ซะเนาะมาบัเนี้กับเมื่อหดอเฮ่อนหางมือลางตีนขึ้นนอนพอดีตื่นมาตอนเสาร์ได้ยินเมโซก,กับพ่อยญ่ไม่ใหญ่นะว่ามื่ขึ้นนี้พี่รอตอนย่งางพันุดงหัวกุดลเอามาเอามาตะคายเครื่องเลยแหละเราได้ยินประมาณว่าเมย์บอกว่าต้นยางมาหันยืดหันได้ยินเสียงคนอะันนั้น ไอนะ้แบบเงินเช่าคนไอ้เราก็ฟังกรบโบนเอใจปัดยางไปยางไปแล้วเห็นเงาดำๆในแลนตัดนาะเออปัดซองซองไฟสายซองไฟ้ายใสยหเห็นแบบเห็นแบบคือแบาเป็นคนนะี่แหละแลนพาเข้าไปนะพาไปในป่าใหม่อ่ะในดงหัวกุดแลนพาเข้าไปแล้วก็ยากนะว่าบุ๋มเนคน,นดอกสิ่งที่เราเห็นนะพะวพ่าไพ่เดือดเดืนแล้วเราไพ่เย,ยาว์ซิม่าแลนมึนหมึดเรนเขาไปในปา่าในดงผู้เดียวอย่างเงี้นะเราหัวสิ่งที่เราเห็นบุ๋มเป็นแล้วว่า มาสู of 哈哈哈้บัดน the ี้พ่อก it ็ายบอกนะพ่อเออบัดนี้เธอนาครับก็บ่อยากให้ไปแหละเพราะว่า้ายก็เห็นเรื่อยๆเออพายก็เห็นเรื่อยๆแถวดงหัวกุดนะพายก็บ่กล้าผ่านวริสันแต่มันก็จําเป็นเนาะมันก็จําเป็นและแนวหาเงินหาคําดิบัดนี้ก็ผ่านไปเราก็เองก็บ่ได้สนใจยังดอกลุงแก้วนะตอนนั้นเราก็ยังเด็กน้อยเนาะก็บ่ได้สนใจบัดนี้ก็ผ่านไปหลายปีผ่านไปหลายปีบัดนี้ก็มีอีกช่วงหนึ่งอันนี้เป็นงานบุญอยู่บ้านเรา เขาว่าเหิดบุญทงเห็ดบุญทงแต่ว่าเขาไม่จัดมันจัดอยู่เดินท้องเฮียนมันไก่กับบานเนี่ยเขาจัดบัญนีแม่ก็เลยส่วนเราไปคือเกาข้าวเฮ็ดข้าวปุ่นซิเกียมไปคลายอยู่ในงาน,น,นคือเกาเพราะว่าเราเองอยากสวยแมย่อยากในรถทีฟเปล่าไม้ก็จะอยากไปอยากในรถทีฟก็ไปนําแม่คือเกาแล้วก็ไปคลายเนาะไปคลายแบบบรรยากาศคือเกาหลยมีไทยบานไทยเมืองผลไล่บาน มีคนคลายเครื่องคายของบรรยากาศเก่าๆนะบ่แล้วก็ไปคายตามงานบุญคลายแหล้วนี่ก็เดิ้อกคนก็ทย่อยเมื่อทย่อยเมื่อกห็หาเมลูกก็หาเมือ่อคือเก่าหาเมือม่อหาเมื่อบนี้ไปหอดบอลดงหัวกุดไปหอดบุญดงหัวกุดบัดนี้พอดีเราหันยางตามลังแม่หันยางก้อนกัะยางไฟซ้ายนี่แหาบเครื่องแกร้งแล้งคือเก่าเลยเนะมือ่อบัดนี้นี่แมได้ยินคนเอิร์ดบัดนี้ ได้ยินคนห้องใส่ว่าซื้อแน่ขาปุ้น응แล้วก็เลยหยุดหยุดแล้วเราก็เลยฟังแล้วเองก็ได้ยินนะลูกแก้วก็ได้ยินว่าซื้อแน่ขาปุ้นแล้วก็เนื้อไปตามลังคือว่ามีคนหนีห้องซื้อขาปุ้นบ่กระซองฮ่ากรบโบเฮนเป็นกระยางไปต่ออีกนั่งนั่งขาปุ้นจะเบิดแลว้วบ่ซื้อแน,น่อ่ะนล้วก็หยุดแล้วก็เลยถามลูกแก้วอ่ะจะได้ยินคือแม่ไยินบ่ได้ยินเหรอเป็นผู้ได้หอนะ่องแล้วก็เนื้อฮ่า พอดีก็เห็นเห็นเป็นคนชาวบ้านนี่แหละสองสามคนย่งางมาแต่ปลาปลาบดงฮอกุดนะี่ย่างมาก็คือชาวบ้านปกติเนี่ยแหละว่ะทางแต่ว่าบุคุณนาคุนตาสินยังสีซองไฟเซนาเขามันกับบุคือเนาะแบบกระซองเบิงแต่ตามตามเพียงโตลงมาเนี่ยนะก็เห็นใส่เสือใส่สินใส่ผาทุ่งอยังกบบคือชาวบ้านปกติแหละแต่ว่าย่างมาแต่ปลาเบิร์ดแล้วบุคปุ่นเจ้าะสันซือเด้าสัน เราก็เลยว่ายั้งแล้วว่าแต่ว่ายั้งโบลาณปันได้แล้วว่าหักเนื้อในเบิดแล้วเนื้อนี่ก็คือเป็นประเภทผักเนี่ยทุกคนมันจะมีหมักทัวแล้วมีหมักทัวมีปีมีผักสู้ผักกระลำผักหอมพักยั้งนี่แหละนี่คือบานอายุนเอินเนื้อเนอนเบลไพ่ไพ่หมากินข้าวปุ่นนี่ส่วนใหญ่ก็จะมักใส่เนื้อไลยๆนะเออมักใส่เนื้อไลยๆแล้วว่าแต่ว่าเนื main, applause, ้อหันเบิดแล้วยังเงี้ยแต่ข้าวปุ่นก็นำแกงเออบ่เป็นยั้งไปละข่อยข้อสื่อได้ไปละเราก็เลย เห็นมาสามสี่คนเนาะแล้วก็ถวยมากแล้วก็ตักให้ตักให้ตักให้แล้วก็ยืนให้แต่ละคนแต่ละคนนะยืนแล้วก็นั่งกินเนาะิจ้ำจำจ้ำจำจำแล้วก็กระเบิ่งงล้วก็ืสชาบานปกติก็บ่ไดิคิไใซ์จัางนะตอนอ่ะก็อุ่นใจว่าเออดีแล้วต้นยางเมื่อหอดดงหัวกุดแล้วเห็นคนเออคิดว่าคึ้นใช่ไแบบพวกเส้าให้เส้าหน้าพวกชา้าบานเขาจะแถวนี้แหละมีเฮือนแถวนี้แล้วเขาเขาก็บสิพานมากเนาะเห็นเฮาข้ายนะก็เลยอยากซื้อนะความายล้ว กับบริคดิชังลาด้ตอนนะ่ะขึ้นเอ้ใจอยู่หรอกเพราะว่าโบคุณนาคุณต้านะวันนั้นเขากินเนาะกินแล้วเขากระจกเงินให้จกเงินให้แล้วหยัดจะต้องเสือแล้วขอบใจเด้อก็ขอบกระลากันโอ้เสียบลายขับปุ่นอย่านั่งเลยเสียบลายวะสัสขอบใจกันหละ่หละกันย่างไปย่างเขาเมื่อย่างเขาเมื่อมันนี่ล้างมือล้างตีนพ่อแม่กับเขานอนเบิดแหละหลังมือล้างตีนแล้วกัน,นอน น้อนวันนี้ตื่นตามาเสิ่งกนะ็มาเบิ่งขับปุ่นนะ้วนะมาเบิ่งขับปุ่นแล้วก็มาล้างสีล้างถ้วยล้างบ่วงขัวไม้วะนูนตัวเบิงใหญ่เนี่ยบันนี้กับตื่นมาเนาะบันนี้สิมาล้างถัวร์หางบวงไหวขัวไม้ล้างหม้อแก่งยังขึ้หม้อขับปุ่นอนะไรตัวละหามาขาย ได้ยินเสียงทุกวันเสียงนูเสียงแมวมันไล่กันตั้นเงินวันนี้ก็เปิดหมอ้อแกงก็มาไิมา้างถัยว้างบวงไหวแหละมาเปิดหมอ้อแกงกับพวกเราขับปุ่นกันย่งคือเกาเออขับปุ่นกันย่งน้ำแกงกันย่งทั้งทั้งที่ว่าเมื่อคืนนี้เราขายเราขายให้หัวซามสีคนที่มาซื้อเราอยู่ดงหัวกุศแล้วแล้วลวคขายไปเบิร์วแล้วขับปุ่นมันคือย่งนะครับคือเอใจเลยวันนี้ก็ไปเบิรงเงินนะจกเงินมาเบิรงเงินกัน คือว่านับไหวก็คือว่ายังคือเก่าเงินเงินก็เงินผดสือมาก็คือโบเฮนเงินกับโบเฮนขับปุ่นกันยังยังก็ว่าไปปลุกหลุกนะไปปลุกลุกแก้วเมื่อคืนนี่จาเคยเห็นคือแม่เห็นบอกว่ามีคนมาสือขับปุ่นเฮามีคนมาสือมากินขับปุ่นเฮาก็เห็นหลูกกับว่าเห็นขับปุ่นเฮาคือยังคือเก่าวหมดจ่ะแม่์หันคายไปเบิด์ตเลยได้น้ำแกงกับขับปุ่นเนี่ย มันยังน้อยหนึ่งแม่จนไหนเอาตืมเขาแต่ละดิวแต่ละดิวอะเตืมเขาแถมเขาสันนี้มันเหลืออันสุดท้ายแล้วนะแม่ก็ตืมตืมมาเตืมมาต้นเสาผัดกระปุลยังคือเก่าแลยแม่แปลกใจมนไปบอกกับพ่อกับแม่นะฟังพ่อแม่โอ้ยลูกเอขคันบ่มาแนวนี้นี่มันกับบแมนคนแลสื่อมันเป็นพีแหละมาสื่ออพีสื่อกระปุลน,น้าเจ้าแล้วสันเพิ่นเห็นเจ้าหาบคลายกายไปกล้มากเพิ่นก็สิอยากสิคออันที วันนี้เราอไอ้พ่อแม่เว้าซั่นแล้วเขคนคิงลูกกระญาติในบ้านนี่โอ้เส้นหนึถือพี่หลอ,อกแล้วสันใครแต่ว่าเพิ่นมาบ่าเป็นแตยย่ญาติเพิ่นก็มาคือคนเฮานี่แหละกระสะพ่ออะไรวะเบิ่งหนา้าเบิ่งตาแล้วคือจังว่าบ่แม่นคนฮู้จกักบ่คุ้นหน้าคุนาค้นต้านะมากแล้วโอ้ยแม,ม่นพี่หลอกมื้อนีก็เข้าไปวัดไปให้ครูบาพรมน้ำลดน้ำมนต์เนาะซองแม่ลูกเพิ่นลุงแก้วกับแม่เราให้ครูบาพรมน้ำลดน้ำมนต์แล้วกัผูกโอตองแคนเอิ้นขวัญให้ กูบ้าก็บอกว่าโอ้ยบ่เป็นสร้างดอกดีแดแล่เพิ่นมาขอกินเฮาใส่บาดยาหน,นำทำบุญให้เพิน่นก็เพิ่นได้กินน้ำเฮาแล้วซั่นเพิ่นสิกินข้าวปุ้นก็มีแต่ว่ามื้อหน้าก็เอาข้าวปุ้นมาแล้วก็เอามาใส่บาดอยู่วัดเนาะมาใส่บาดครูบ้าแล้วก็ยาหน,นำอธิษฐานให้เพิ่นก็ถือว่าเฮาก็ได้บุญเน่อซั่นเพิ่นมาขอกินน้ำเฮาเฮาก็สิซื้อได้คายมานอันนี้ครูบ้าเว้าเนาะแนะนำเราไปนะเพราะว่าเพิ่นมาขอกินน้ำเดียอันนี้ก็แม่นเรื่องเล่าพี่ซื้อข้าวปุ้น ลุงแก้วเนาะที่ว่าเราได้พบเจอเหตุการณ์นีกับแม่ของเราสมัยเรายังเป็นเด็กหน่อยเนาทุกคนวันที่พังมหอดวินาทีหนีเนาะถ้าเกิดเราม a กหรือว่าคิดเห็แนวได้ก็คอมเมนต์บอกอายุน่เนาะอย่าลืมกดไลค์ก็แชร์ให้อายุนเด้อเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้กันโอเคทุกคนเหล่องเล่าก็บิมีประมาณเท่านี้เนาะขอให้ทุกคนรับฟังดีล้ะครับฝากติดตามอายุนในคลิปต่อไปนะว่าอายุนจะมาเล่าเหลืองเล่ายัางให้ทุกคนฟังอีกโอเคทุกคนเจอกันคลิปต่อไปเด้อบา,บาย